สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า เช้ากี่โมง จะ2 โมงแล้ว แต่ดูบรรยากาศเหมือนตี 5อันนี้อยู่ที่ไหน อันนี้อยู่ที่ ลานอ่างกบ เดี๋ยวจะพาลงไปดูอ่างกบนะคะ ไปตรงโน้น ตรงโน้น อ่างกบอยู่ตรงโน้น ดูบรรยากาศ เหมือนฝนจะตก มาทำอะไรคือเก่าและเหมือนเดิมนะคะ มาหาเห็ด มืดมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู แต่ว่ากล้องแม่แหลมเวลาหันหน้ามาจะ เนี่ยค่ะท้องฟ้าเมฆจะต่ำมาก อันนี้เป็นลานบริเวณ อ่างกบนะคะ ลานนี้ไม่กว้างเท่าไหร่ เป็นลานหิน แล้วก็ มีหญ้านะคะ มีหญ้าแบบนี้ หญ้าหัวจุก หญ้าหัวจุก เดี๋ยวจะพาลงไปดูอ่างกบสักนิดนะคะ ทางโน้นจะเป็นทางกลับ ลงไปด้านโน้นก็ เดิน ไปทางทิศตะวันตก ทิศตะวันตกอยู่ทางโน้น ก็เป็นหมู่บ้านเราอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ไปฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่งนี้เป็นกกตูม ฝั่งโน้นเป็นกกกอก ตรงไปคือภูกะโล้น อันนี้คืออ่างกบณภูเหล็กไฟ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวอ่างกบ อ่างกบในตำนาน เป็นข่าวเป็นคราวตั้งแต่ช่วงโน้นนะคะ สถานที่หลายๆอย่างที่อยู่บนภูเหล็กไฟ ก็เป็นข่าวเกือบหมด ช่วงระยะเวลาที่นักข่าวนะคะอยู่กกอก 2-3 เดือนนี่ นอกจากตะเวน หาแหล่งข่าวในหมู่บ้านก็เป็นภูเขานี่แหละค่ะ ขึ้นมาเก็บภาพเก็บอะไร คือตามรอย นักข่าวก็คือมาตามรอยช่วงระยะเวลาที่เกิดเรื่องนะคะ ในวันที่ 11 12 13 ว่าชาวบ้านเรา ไปจุดไหนจุดไหนบ้าง อ่างกบเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ชาวบ้านขึ้นมาในวันที่ 11 นะคะ วันเกิดเหตุวันเกิดเรื่องวันแรกของเรื่องราว อ่างกบจะอยู่ตรงโน้น เราจะเดินไปไหม ไม่เดินดีกว่า มันไกลอยู่ มันรกด้วยนะคะ อันนี้คือบริเวณอ่างกบ อ่างกบก็คือเป็นร่องน้ำนะคะ เป็นร่องน้ำ เป็น ร่องน้ำไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลงไปไหลลงไปสมทบบรรจบอยู่ที่ห้วยบุง ด้านล่างห่างจากตรงนี้ไปประมาณ300 เมตร ถึง 400 เมตร ก็จะไปประจบกับลำห้วยลำคลองหรือว่าร่องน้ำตามแต่ทุกคนจะเรียกนะคะ ไปบรรจบกัน ทีนี้ก็จะเป็น ลำห้วยใหญ่ขึ้นมาเป็นห้วยบุ่ง ห้วยบุ่งหรือว่าห้วยปุ่ง ถ้าชาวบ้านเราเรียกนี่คือห้วยปุ่งนะคะแต่ว่าป้ายที่เขาติดชื่อลำห้วยที่ตรงสะพานจะเรียกห้วยบุ่ง อ่างกบก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะในวันที่11ที่ชาวบ้านเรา หลักๆเลยคือ อันนี้ค่อนข้างชัดเพราะว่าหนึ่งในจำนวนคนที่ขึ้นมาคือพ่อใหญ่สิงห์ แฟนของแม่แหลมนะคะวันที่11ช่วงประมาณ4 โมงถึง5 โมง สืบเนื่องจากมีร่างทรงหมอธรรม จากที่ใดที่หนึ่งสักแห่งหนึ่งนะคะโทรมาบอกว่า เด็กอยู่ในพื้นที่บนภูเขาที่มีลักษณะเป็นร่องน้ำเป็นอ่างเป็นอะไร ก็ค่ำแล้วนะคะ4 โมงเกือบ5 โมงแล้วเขาก็พากันขึ้นมา 7-8 คน ก็มาถึงบริเวณนี้เขาก็ค้นหาตามที่เขาเล่านะคะค้นหาตามบริเวณนี้แต่ก่อนมันจะไม่รกแบบนี้นะคะมันจะไม่ได้ รกเขียวแบบนี้มันจะโล่งๆกว่านี้ หญ้าเพกยังไม่โต เขาก็บอกว่าเขาค้นหา ตามตรงนี้แล้วก็เลยไปตรงโน้นนะคะด้านโน้นคือด้านที่จะเดินกลับไป เดินไปตรงโน้นแล้วก็เฉียงขึ้นด้านบนก็จะเป็นจุดที่เจอร่างเด็กในวันที่14นะคะห่างจากตรงนี้ไปประมาณ วัดระยะก่อน ประมาณ700 เมตรถึง800 เมตรห่างจากตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เจอร่างเด็กในวันที่14นะคะเขามาวันที่11เขาก็ขึ้นไป7คนเรียงหน้ากระดานไปด้านโน้นกลับ2คนขยับขึ้นด้านบนเกือบถึงจุดที่เจอร่างเด็ก2คนที่ว่าก็คือพ่อเยสิงห์1นะคะ เหตุการณ์ในวันนั้นตามที่เขาเล่าก็คือปกติดีไม่ได้ยินเสียงยินอะไรแต่ไปจุดตรงที่เจอไหมวันที่11ไม่ได้ไปตรงๆแต่ห่างจากตรงนั้นประมาณ50 เมตร ห่างจากจุดที่เจอ ร่างเด็กในวันที่14เขาเฉียงไปเขาจะอยู่ด้านล่างประมาณ50 เมตร นี่แหละค่ะอ่างกบในตำนาน ลงไปดูดีไหมลงไปดูดีกว่าเนาะ มาถึงละ นี่คืออ่างกบนะคะก็เป็นอ่างเป็นอ่าง แต่ก่อนตามตำนาน น่าจะมีลูกกบช่วงหน้าแล้ง น้ำมาครั้งแรกนะฝนมีฝนครั้งแรกมีลูกกบจริงๆตัวแม่แหลมเองเคยมาซ่อน นะคะมาซ่อนอ่างกบก็หลายถืออยู่แต่หลังๆมานี้คือไม่ค่อยได้มา นี่บรรยากาศมืดมากนะคะนี่คือบริเวณอ่างกบอ่างกบในตำนาน หลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องหลายราวที่อยู่ในเรื่องราวสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะที่ เป็นตำนานเล่าขานเรื่องราวแล้วก็เป็นข่าวในช่วงที่เกิดเรื่องเกิดราวในหมู่บ้านเรา ด้านโน้นก็คือ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะคะเดินขึ้นไปข้างบนอีกถึงจะไปเจอ จุดที่เจอร่างเด็ก ชั้นแรกชั้นที่สองจากตรงนี้ไปเลยตรงนี้ไปจะเป็นชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปชั้นที่สองถึงจะถึงจุดนั้น ไกลพอสมควรแต่ว่าช่วงที่เกิดเหตุป่ามันไม่ได้รกแบบนี้นะคะ มันจะมองเห็นค่อนข้างไกลมากโน่นก็จะมองเห็น หญ้าเพกจะยังเล็กๆแล้วก็เหี่ยวเพราะว่าเป็นอะไรที่ฝนทิ้งช่วงแล้วก็ มันแล้งแห้งแล้งนะคะปีที่เกิดเรื่อง นี่แหละค่ะอ่างกบวันนี้มีโอกาสพามาเบิ่ง มาชมนะคะมีน้ำเวลาฝนตกหนักๆน้ำลงมาก็น่าจะเหมือนน้ำตกอยู่ แต่ไม่ค่อยได้มาเจอช่วงนั้นคือถ้าฝนตกนี่เราต้องรีบกลับ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะคะร่องน้ำมันจะเยอะเราจะข้ามไม่ได้ ถ้าฝนตกอันดับแรกก็ต้องรีบกลับให้พ้นห้วยปุ่งก่อน เราจะข้ามไม่ได้ห้วยปุ่งนี่จะครอบคลุมไปหมดเลย บริเวณจนมาถึงด้านบนนะคะอ่างกบจะลงไปบรรจบกับห้วยปุ่งตรงโน้น ถ้าฝนตกยังไงก็ต้องรีบกลับ ก่อนที่น้ำป่าจะมา เพราะว่า ถ้าเราข้ามไม่ทันเราจะได้รอ นานไหมถ้าฝนหยุดเร็ว ก็ไม่นานประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง น้ำก็จะลดแต่ถ้าฝนตกต่อเนื่องเราจะข้ามไม่ได้คือน้ำเวลาไหลลงมาจากที่สูงนี้มันจะค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือมืดครึ้มมาก วันนี้พามาชมอ่างกบแล้วก็หาเห็ดด้วยได้เห็ดไหม นี่แหละค่ะเห็ดที่ได้วันนี้ แม่แหลมผู้ไม่เคยหมาน บ่เคยหมานน้ำข้าเจ้าจักเทือ เจอหลายคนค่ะเขามาการ เอาหมดแล้วตรงที่เห็ดออกจะเป็นที่ที่มันเปลี่ยน มันโล่งเขาก็เลยเอาหมดเขาเห็นหมด ถ้าออกที่รกๆเราก็อาจจะพอมีโอกาส หลงหูหลงตาเขาบ้าง แต่ถ้ามันแปลนนี่ เราหมดสิทธิ์ นะคะท้องร้องแล้ว กรีดยาง หยอดน้ำกรดเสร็จประมาณตี 1นะคะเมื่อคืนนอนตี 4ตี 5ก็ขึ้นเขาต่อ ชีวิต ชอบแบบนี้ก็มันชอบแบบนี้ชอบลำบาก หรือเปล่า มันเป็นวิถีชีวิตเราอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่มาแล้วล่ะค่ะเห็ดมันไม่มีละเหนื่อย เหนื่อยเปล่าๆเพราะยายสิงห์ก็มาด้วยกันแต่ไม่รู้ไปทางไหนแล้วนี่แหละค่ะอ่างกบ อ่างกบในตำนานวันนี้พาชมอ่างกบ มีน้ำด้วย อันนี้นะคะหญ้าอันนี้ ถ้ามีดอกกระเจียวเหมือนทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดอะไรนะทุ่งดอกกระเจียวชัยภูมิหรือเปล่าคะ ถ้ามีดอกกระเจียวแซมขึ้นแซมขึ้นบนหญ้าหัวจุกอันนี้จะน่าจะสวยมาก กลับแล้วล่ะค่ะทีนี้ ได้ยินเสียงคนแซวแซวอยู่นะคะทางอัน ภูกระโล้น เห็ดน่าจะออกที่โน่นเยอะ เสียงคนแซวแซวนี่คือน่าจะคนกกตูม นี่แหละค่ะหญ้าหัวจุกสวยดีเหมือนกันนะคะนี่ เหมาะแก่การมาตั้งแคมป์ได้อยู่นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะด้านนี้จะเป็นภูเหล็กไฟ ตรงโน้นนะคะจะเป็นจุดที่เจอร่างเด็ก ชั้นโน้นนะคะชั้นโน้นตรงมือแม่แหลมนี่แหละ ตรงมือแม่แหลมตรงปลายนิ้วแม่แหลมนี่แหละค่ะจุด เราจำได้ ลักษณะภูเหล็กไฟด้านนี้นี่จำได้เกือบหมดนะคะจุดไหนเป็นจุดไหนเพราะว่าเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยมากเกือบทุกตารางนิ้วเราไปเกือบหมดละ ไม่เกือบอะน่าจะหมดนะคะด้านนี้ด้านหลังก็ เกือบหมดด้านหลังใช้คำว่าเกือบถ้าเป็นด้านหน้านี่หมด ทุกตารางนิ้วเราไปมาแล้วตั้งแต่เล็กจนโตจนเฒ่าจนเดี๋ยวนี้นะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศอ่างกบในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ